สวัสดีครับ กลับมาพบกัน ในเช้าวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน วันนี้เราก็คงจะมามองทิศทาง ราคาทองคำ และค่าเงินบาท วันนี้ถือว่าเป็นวันซื้อขายสุดท้ายของสัปดาห์และของเดือนเมษา ในส่วนของ ทองคำ จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่า ราคาทองคำมีการแกว่งตัวแคบๆและปิดในแดนบวก แท่งเทียนสองแท่งสุดท้ายเกิดเป็นรูปแบบของฮารามิ กับแฮมเมอร์ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณการเกิดแนวรับ ราคาทองคำ เคลื่อนตัวไปตามช่องแนวโน้มขา ลงระยะกลาง ราคาทองคำเคลื่อนตัวไปตาม ช่องแนวโน้มขาลงระยะกลาง สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นลบ ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงการปรับตัวลง ภาวะขายมากเกิน จะกระตุ้นแรงซื้อกลับเข้าเก็งกำไร หนุนให้ราคาทองคำ มีโอกาสปรับตัวขึ้นทางเทคนิคอล แต่จะเป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อปรับฐาน ระยะยาว ราคาทองคำ ยังเคลื่อนตัวอยู่ในแนวโน้ม ขาขึ้น ข้อสังเกตนะครับ ช่วงนี้เราจะเห็น ว่ากองทุน เอส พี ดี อาร์ มีการปรับพอร์ตลดการ ถือครองทองคำ เมื่อวานก็มีการปรับพอร์ตจาก หนึ่งพันเก้าสิบเก้าจุดสี่เก้า ตัน ลดลงเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดเจ็ดสอง ตัน และการที่ค่าเงินดอลลาร์มีทิศทางแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง ก็จะเป็นตัวแปรที่ส่งผล ให้ราคาทองคำ มีการปรับตัวลง ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปด ร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญและ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขาย ทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อราคาทองคำ ปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ทิศทาง ของค่าเงินบาท ในวันนี้ จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่า ค่าเงินบาท มีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่หก และเคลื่อนตัวไปตามช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ค่าเงินบาท มีทิศทางปรับตัวเข้าหาแนวต้านของจุดสูงเก่าที่ สามสิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ ต่อหนึ่งดอลลาร์ สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นบวกในเขตซื้อมากเกิน ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางการปรับตัวขึ้น ภาวะซื้อมากเกิน จะทำให้ค่าเงินบาท ระยะสั้น เผชิญแรงขาย และส่งผลให้เงินบาท ระยะสั้นมีโอกาสพักตัวลง โดยค่าเงินบาทมีกรอบล่างของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ทำหน้าที่เป็นแนวรับสำคัญ ค่าเงินบาทจะเปลี่ยนทิศทางปรับตัวลง เมื่อไม่สามารถยืนเหนือแนวรับ ของกรอบล่างของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลางได้ ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์และ สามสิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สาม สิบสี่บาทสามสิบเอ็ดสตางค์ และ สามสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสามสิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนเหนือ สามสิบสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบสี่บาทสามสิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สวัสดีครับ